สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกจากเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้กำลังอยู่ที่แคมป์ทีมชาติไทยที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าในฤดูกาลหน้าเบรนแดน โรเจอร์เตรียมที่จะดันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัว หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเขาถูกส่งชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พบกับแมนซิตี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาแล้วก่อนจะถูกส่งตัวกลับไปช่วยทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ในช่วงสามเกมสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งก่อนหน้านั้นผลงานของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ไม่ดีนักแต่ก็ไม่ทันก่อนจะตกชั้นในที่สุด ล่าสุดมีรายงานจากสื่อสเปนว่าเลสเตอร์ซิตี้กำลังเดินหน้าดึงตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางจากสโมสรบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนเข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้า ในรายงานระบุอีกว่าเลสเตอร์ล้านยูโรหรือราวๆเจ็ดร้อยหกสิบล้านบาทเพื่อคว้ากองกลางรายนี้มาจากบาร์ซ่า หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งและมีกระแสข่าวว่าอาจจะถูกโละออกจากทีม ซึ่งหากเลสเตอร์ซิตี้ปิดดิวคูตินโญ่ได้สำเร็จจะเป็นการร่วมงานกันอีกครั้งกับเบรนแดน โรเจอร์หลังจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยอยู่กับลิเวอร์พูล ที่สำคัญจะเป็นผลดีต่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอีกด้วยที่จะได้เรียนรู้ทักษะลูกหนังกับยอดกองกลางระดับโลกดีกรีทีมชาติบราซิล หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้าน เปิดค่าเหนื่อยซิโก้จุดเริ่มต้นความสำเร็จฮองอัญญาลาย ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยกำลังพาสโมสรฮองอัญญาลายลุ้นแชมป์วีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ซึ่งฮองอัญญาลายคว้าแชมป์ครั้งล่าสุดเมื่อครั้งสมัยซิโก้ขาแข่งกับทีมในฐานะผู้เล่นด้วยการพาทีมฮองอัญญาลายคว้าแชมป์สองสมัยซ้อนในปี สองพันสาม สองพันสี่ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากลับมาสู่ฮองอัญญาลายอีกครั้งแต่การมาครั้งนี้เขากลับมาในฐานะกุนซือเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับทีม ซึ่งการคัมแบ็กสู่ฮองอัญญาลายกับการสร้างความสำเร็จในครั้งนี้ของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นเขาได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดองหรือราวๆ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาทในสัญญา สอง ปี หากแบ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อยได้ดังนี้ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาทต่อ สอง ปี เก้าจุดหก ล้านบาทต่อปี แปดแสน บาทต่อเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมง สิบแปดจุดแปด บาทต่อนาที ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้โค้ชซิโก้พาทัพฮองอัญญาลายสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังอันดับหนึ่งของตารางกำลังรุ้นแชมป์เต็มตัวพร้อมกับตั๋วไปลุย เอ เอฟ ซี Champions League เตรียมชมเมสซี่เจ ชนาธิปสงกสินแนวรุกทีมชาติไทยดวลกับฮิโรกิซากาอิ ดีกรีแนวรับทีมยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมาร์เซย์ อุระวะเรดไดมอนด์เพิ่งจะเปิดตัวฮิโรกิซากาอิคัมแบ็กสู่เจลีกโดยเขาจะสวมหมายเลขสองให้กับอุระวะ ซึ่งคอนซาโดเรซัปโปโรต้นสังกัดของชนาธิปมีคิวเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ เก้า กรกฎาคมในศึกเจลีกญี่ปุ่น โดยตำแหน่งแล้วเมสซี่เจ จะต้องดวลกับซากาอิวิงแบ็กประสบการณ์สูงจากโอลิมปิกมาร์เซย์โดยตรง ชนาธิปเดินเกมทางซ้ายส่วนฮิโรอากิซากาอิยืนคุมเกมทางขวา งานนี้สนุกแน่ได้มาวัดกับแนวรับดีกรีลีกเอิงฝรั่งเศสที่ลงสนามให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์มากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัด เวลาที่เจอกับแนวรุกตัวจี๊ดทีมชาติไทยอย่างชนาธิปสงกสินแนวรุกดีกรีแข้งยอดเยี่ยมเจลีก สองพันสิบแปด จะรับมือยังไง รวมถึงธีราทรบุญมาทัน รวมถึงธีราทรบุญมาทันเขาก็จะได้ดวลกับแนวรับดีกรีทีมยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยเช่นกัน อากิระนิชิโนะโค้ชทีมชาติไทยจะยังไม่กลับไทยหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แม้ว่าไทยจะตกรอบแน่นอนแล้วแต่นิชิโนะกำหนดเดิมคือจะนำนักเตะทีมชาติไทยกลับถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิช่วงเที่ยงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ยกเว้น สี่ นักเตะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่จะไปอุซเบกิสถานเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตามสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งว่านิชิโนะจะเปลี่ยนแผนเดินทางจาก ยู เอ อี กลับไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจหลังจากสูญเสียมารดาเมื่อช่วงต้นปี หกสี่ โดยยังเหลือพิธีการฝังอัฐิและจัดการเรื่องพินัยกรรมเนื่องจากนิชิโนะเป็นบุตรคนโตของครอบครัวนั่นจึงเป็นที่มาของการเดินกลับมายังประเทศไทยล่าช้ากว่าปกติในช่วงฤดูกาลปกติของไทยลีกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งนิชิโนะกลับไปญี่ปุ่นประมาณ สี่ เดือน นอกจากนั้นในช่วงเวลาเดียวกันนิชิโนะได้รับการติดต่อให้เข้าร่วม ส่งต่อคบเพลิงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ อีกด้วย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนิชิโนะจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยทันที ทำเอาฮือฮาแฟนประสาทสายฟ้า ทัชนนท์ นคลาวงศ์ห้องเครื่องจากทัพสวาทแคทโผล่ร่วมซ้อมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครั้งแรก ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าบุรีรัมย์เตรียมคว้าคอปเตอร์เข้าสู่ทีมเติมขุมกำลังแดนกลางแต่ยังไม่มีการเปิดตัวและพูดถึงแต่อย่างใด ล่าสุดปรากฏว่าคอปเตอร์ได้เดินทางไปฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ สำหรับคอปเตอร์กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกนครราชสีมามาด้ายืมตัวจากเชียงรายยูไนเต็ดไปใช้งานและเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ แต่หลังหมดสัญญายืมตัวสิงห์เชียงรายก็ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเจ้าตัว ซึ่งทางนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ต้องการเซ็นสัญญากับเจ้าตัวถาวรแต่ไม่สามารถตกลงรายละเอียดกันได้ก่อนจะมาลงเอยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในที่สุด ความเคลื่อนไหวของระยอง เอฟ ซี ทีมที่เพิ่งตกชั้นจากศึกโตโยต้าไทยลีกกลับไปลงเล่นในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าพร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการดึงคัมเบะซูกาโอะโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทีมในศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้า ล่าสุดสโมสรระยอง เอฟ ซี ได้มีการเคลื่อนไหวโดยมีการเปิดตัวทีมบริหารสโมสรใหม่ภายใต้วิสัยทัศน์ One ระยอง One Spirit เราจะทำให้ระยอง เอฟ ซี เป็นส่วนร่วมจิตใจของคนระยองอย่างแท้จริงโดยการดึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจสังคมการศึกษาและจะทำให้ระยอง เอฟ ซี กลายเป็นอีกแลนด์มาร์ค ของจังหวัดระยองเมื่อพูดถึงระยองนอกจากคนจะนึกถึงการท่องเที่ยวอาหารทะเลหรือเมืองอุตสาหกรรมเราจะทำให้คนพูดว่าไประยองแวะไปดูบอลระยอง เอฟ ซี สำหรับรายชื่อทีมงานบริหารทัพม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี ยังมีสจดุดเป็นรองประธานและจะมีคุณประสินปิตุเตชะและคุณชัยยงพะเนียงทองเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคู่ ขณะเดียวกันทีมบริหารคนอื่นมีดังนี้คุณกุลวัฒน์เจริญธรรมวัฒน์คุณรัตติยาปิตุเตชะคุณคุณานนท์ทวีพิริยะคุณชัยยงพะเนียงทองคุณกมลชนกเกียรติมนตรีและคุณพงษ์สุพนันตเลิก ความเคลื่อนไหวของสุโขทัย เอฟ ซี ที่มีเฮดโค้ชเดนิสอามาโต้กุนซือชาวเยอรมันคุมทีมได้ฟิตซ้อมและเตรียมความพร้อมสู้ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพมาครบหนึ่งเดือนแล้ว ล่าสุดเจ้าซันเปียราชราจังลีดกองหลังลูกหม้อข้างคาไฟบอกว่าการซ้อมที่ผ่านมาเป็นไปอย่างหนักทั้งการซ้อมในสนามและ fitness training เพราะเฮดโค้ชต้องการเตรียมสภาพร่างกายรวมถึงความพร้อมของนักเตะทุกคนให้แข็งแรงและพร้อมที่สุดกับเกมการแข่งขันที่ใกล้เปิดฉาก ตลอดหนึ่งเดือนที่ทีมซ้อมผมพอใจในสภาพร่างกายตัวเองเห็นได้ชัดว่านักเตะแต่ละคนทั้งเก่าและใหม่ในฤดูกาลนี้มีความมุ่งมั่นพร้อมตั้งใจที่จะลงแข่งขันให้ได้รับชัยชนะเพื่อพาสุโขทัย เอฟ ซี กลับสู่ลีกสูงสุดให้ได้ภายในปีเดียว จากนี้ไปเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนักเตะทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำเป้าหมายการคืนสู่ไทยลีกให้สำเร็จให้ได้โดยเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของทีมและการปรับจูนมีความลงตัวกันมากขึ้นขอฝากแฟนบอลสุโขทัย เอฟ ซี ติดตามและสนับสนุนต่อไปฝากขอโทษแฟนบอลด้วยที่ไม่สามารถรักษาอันดับไทยลีกไว้ได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ฤดูกาลหน้าเราจะกลับไปบนลีกสูงสุดให้ได้อย่างแน่นอน